สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพรวรรณ ทิวทิศนะคะ มาจากคณะบัญชีและวิทยาการจัดการสาขาบัญชีบัณฑิตค่ะ วันนี้นะคะก็จะมีหนังสือมานำเสนอนะคะ ชื่อหนังสือว่าพูดภาษาอังกฤษแบบมือโปรค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ จะทำให้คุณเก่งภาษาอังกฤษเพื่อการทำงาน และในทุกๆสถานการณ์อย่างมั่นใจค่ะ หนังสือเล่มนี้จะประกอบไปด้วย การสนทนาภาษาอังกฤษที่จำเป็นต่อการทำงานนะคะ แล้วก็การสนทนาการติดต่อสื่อสารทางโทรศัพท์ การสนทนาเพื่อการสัมภาษณ์เข้างาน การเจรจาต่อรองเชิงธุรกิจ การสนทนาเพื่อการสังคม แล้วก็การแสดงความขอบคุณ รวมไปถึงการแสดงความยินดีในวาระโอกาสต่างๆ ค่ะสำหรับใครที่สนใจหนังสือเล่มนี้และอยากจะหาอ่านนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่แอปพลิเคชัน True Book Library ค่ะ อย่าลืมเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ไปดาวน์โหลดหนังสือเล่มนี้กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ